ครับสำหรับการทำน้ำยา ยางรถดำ ผมจะ เช็ดให้พี่น้องเบิ่งว่ามันจะดำแท้แน่นอนบ่ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันครับ ว่ามันจะดำบ่ ไผๆก็ ทำได้ครับ แบบง่ายๆ แบบประหยัด คือมันมีอยู่ครัวเฮือนเฮาอยู่แล้วครับ คือ น้ำยาปรับผ้านุ่ม น้ำยาล้างจาน แล้วก็ น้ำตาลครับ มีทุกครัวเฮือนครับ ทำได้กันทุกคนครับ ถ้าพี่น้องอยากทำลองเบิ่ง ทำให้ยางรถดำเหมือนกับ ยางซื้อใหม่ครับ ครับดำปิ๊ดเลยครับ บ่เปลืองอีกต่างหากครับ บ่จำเป็นบ่ซื้อ น้ำยายางดำเลยครับ คือทำเอาเองก็ ใช้ได้ครับ ดำอีหลีครับบ่เปลืองเลย ใส่นิดเดียวก็ ดำแล้วครับ บ่จำเป็นต้องไปซื้อแว็กดำยากครับ คือ ทำเอง ได้เลยครับ อยู่ในครัวเฮือนเฮา มีกันทุกบ้านแล้วครับ การทำให้ยางรถดำ ง่ายแสนง่ายครับ ถ้าหากว่าพี่น้อง สนใจอยากเอาไปลองทำเบิ่ง แบบผมนี่ก็ แบบผมทำก็คือ ได้เลยครับ ทำตามที่ผมทำนี่แหละครับ แบบง่ายๆ มื้อนี้ผมจะพาพี่น้องมา ทำน้ำยา ยางดำครับยางรถดำ คือช่วงนี้มันหน้าฝนครับยางรถมันเปื้อน มันบ่ดำมัน เป็นรถเก่าครับ ถึงแม้เฮาล้างมาใหม่มันก็ ติด ฝน ติดดินติดขี้ตมเป็นรถเก่าคือเก่าครับ คือมื้อนี้ผมจะมีวิธีทำน้ำยายางดำกันแบบง่ายๆครับ แบบ ของใช้อยู่ในครัวเรือนเขา มีทุกบ้านครับ ในครัวเรือนมีบ่ได้ซื้อ น้ำยายางดำยาก เราทำเองครับ นี่ครับ ลงทุนบ่กี่บาทครับ คือวัตถุดิบเฮา เนี่ยครับ คือ น้ำตาลทรายครับ น้ำยาปรับผ้านุ่มครับ แล้วก็น้ำยาล้างจาน น้ำเปล่าครับ แค่สี่อย่างรวมกันก็ทำให้ยางรถดำได้เลยครับ เดี๋ยวมาเริ่มวิธีทำกันเลยครับ ครับ ตาลทราย 3 ช้อนครับ นี่ครับ น้ำเปล่า เติมน้ำเปล่าลงไปก่อนครับ เติมพอประมาณครับ พอท่วม เอาคน ละลายน้ำตาลก่อนครับ ต่อมาคือ น้ำยาล้างจาน แล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่มครับ 3 ช้อนครับ น้ำยาล้างจานครับ ใส่ 3 ช้อนด้วยกันครับ แค่นี้ก็พอแล้วครับ ถ้า ใส่บ่เบิด เอาไปใส่ ครั้งต่อไปก็ได้ครับ ดำปี๋ปานแว็กก็หมดแล้วครับ สำหรับการทำให้ยางรถดำ ผมจะเติมใส่ขวดนี่ครับ ที่มันมีหัวฉีด มันจะง่ายครับ ตอนไปใส่ ล้อรถผมนะครับ ว่ามันจะดำจริงบ่ ดำปิ๊ดเลยครับ สำหรับน้ำยายางรถดำ คือหน้าฝนมัน รถมันติดขี้ตมครับ เราต้องมาทำการเช็ดล้อให้มันดำคือรถใหม่ครับ ถ้าหากว่าพี่น้องเบิ่งแล้วมีความสนใจ อยากลองทำเบิ่งก็ทำตามคลิปของผมนี่แหละครับ ดำแท้แน่นอนครับ สำหรับการทำยางรถดำ น้ำยายางรถดำครับ แบบง่ายแบบประหยัด มีอยู่ในครัวเรือนของพี่น้องอยู่แล้วครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ ถ้าหากว่าพี่น้องเบิ่งแล้วว่ามันมีประโยชน์ก็ขอให้พี่น้องแชร์บอกพี่บอกน้องนำแหน่เด้อครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและกดติดตามครับ คลิปหน้าผมจะหาเรื่องราวสาระดีๆ มาฝากพี่น้องอีกต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ฝากกดติดตามช่องปั๋มวัวงามแหน่เด้อครับผม